สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน็อคดาวน์ M&G บุรีรัมย์นะครับ ก็หลังนี้เป็นอีกหลังหนึ่งที่ดีไซน์สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างไปเข้ามาครับ นี่ครับ ก็เข้ามาตอนแรกนะจะเป็นประตูสไลด์นะครับ ตรงนี้ช่างติดตั้งตัว อ่าเขาเรียกว่ามุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้สไลด์ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็หลังนี้เป็นหลังคา พี ยู นะครับ ก็ป้องกันความร้อนได้นะครับ แล้วก็มีชุดโคมไฟ ชุดโคมไฟอยู่สองจุดนะครับ หลังนี้นะครับ แล้วที่สำคัญหลังนี้ห้องน้ำในตัวอีกแล้วนะครับ มา มา เดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำกัน มากี่คลิปก็ชวนมาดูแต่ห้องน้ำเพราะลูกค้าถามทุกคลิปมีห้องน้ำหรือเปล่านู่นนี่เดี๋ยวมาดูห้องน้ำนี่โซนนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับ ประตูจะเป็นประตูผลักเข้าไปนะครับผม นี่ ก็เป็นห้องน้ำที่ เตรียมมาให้นะครับหลายอย่างนะครับ มี เขาเรียกว่าฝักบัวนะครับ แล้วก็จุดของการติดตั้ง เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่แล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นสุขภัณฑ์นะครับ เป็นชักโครกสวยๆนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็ที่วางของแล้วก็กระจกนะครับ สุดท้ายและด้านบนจะเป็นโคมไฟสี่เหลี่ยมสวยๆนะครับ หลังคาเป็นหลังคา พี ยู กันความร้อนนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูประตูอีกช่องหนึ่งนะครับ นี่ หลังนี้มีประตูอีกนะ มันมีประตูสองจุดนะครับ หลังนี้จุดนี้ก็เปิดได้นะเห็นไหมครับ เปิดปุ๊บอากาศเข้ามาถ่ายเทได้สะดวกนะครับ สามารถเอาไปทำเป็นครัวก็ได้นะครับ เป็นครัวเป็นห้องน้ำอีกอีกห้องหนึ่งก็ยังได้นะครับ ต่อเติมได้อีกนะครับ ก็ หลังนี้แจ่มๆนะครับ ห้องน้ำ ฝั่งนี้ห้องครัวฝั่งนี้ที่นอนตรงนี้นะครับ ก็ตีไปหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ อ่าสองประตูเดี่ยว แล้วอีกหนึ่งประตูสไลด์คู่นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ที่เด่นๆนะ มีตรงนี้นะครับ เป็นกระจก มุ้งลวดนะครับ แล้วก็เป็นแบบ บานผลักออกไปนะครับ นี่ครับ บานผลักออกไป มา นี่ โอเคฝากไว้ด้วยครับหลังนี้นะครับ อยากจะดูตัวจริงเข้ามาดูได้ที่บ้านน็อคดาวน์ M&G บุรีรัมย์นะครับอยู่ไม่ไกลจาก บุรีรัมย์นะครับออกมาทางเส้นนางรองบุรีรัมย์นะครับออกมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือนะครับหรือใครไปไม่ถูกนะครับสังเกตง่ายๆอยู่ชิดๆติดๆกับไทยวัสดุนิดเดียวนะครับอยู่ซ้ายมือโอเคฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ